คุณผู้ชมคะส่วนที่จังหวัดแพร่เองค่ะทางด้านของกำนันผู้ใหญ่บ้านในจังหวัดแพร่ได้รวมพลังปกป้องสถาบันสำคัญของชาติเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้งอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในพิธีส่วนสนามของกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านซึ่งสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดแพร่จัดขึ้นเพื่อประกาศเจตนารมณ์ของประชาชนที่ให้ความสำคัญของสถาบันหลักของชาติค่ะ
ครับสำหรับสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านนั้นนะครับได้ก่อกำเนิดมาเป็นเวลา 128 ปีทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนร่วมกับกระทรวงมหาดไทยมาโดยตลอด ซึ่งจะได้ส่งต่อความรู้สึกของประชาชนชาวจังหวัดแพร่ที่มีต่อสถาบันหลักของชาติไปยังกระทรวงมหาดไทยเพื่อให้สาธารณชนนะครับได้รับรู้ถึงเจตนารมณ์อันแท้จริงของทุกคนพร้อมกันนี้นะครับขอให้ประชาชนทุกคนมีความเข้าใจกันแม้จะเห็นต่างกันบ้างครับแต่ก็ ไม่ว่าจะเป็นการเห็นต่างเรื่องศาสนาการเมืองหรือแม้ความเชื่อต่างๆครับก็อยากให้เข้าใจกันและอยู่ด้วยกันอย่างอดทนอดกลั้นไม่ใช้ความรุนแรงแก่ผู้ที่เห็นต่างโดยปล่อยให้เป็นหน้าที่และกลไกของรัฐในการแก้ไขปัญหาด้วยความปรองดองและสมานฉันท์ต่อไปครับ